ก็สวัสดีครับนักเรียนชั้นอนุบาลสองของจางเหล่าซือทุกคนเลยนะฮะต้าจ้าหาว วันนี้ทักทายกันนิดนึงนะฮะจางเหล่าซือก็คิดถึงนักเรียนอนุบาลสองของจางเหล่าซือทุกคนเลยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ในช่วงปิดเทอมนะหวังว่า นักเรียนทุกคนนะฮะจะอยู่บ้านนะฮะผมอ่านหนังสือหรือทบทวนความรู้นะครับผมที่ผ่านๆมาด้วยนะครับรวมถึงวิชาภาษาจีนที่เรียนกับจางเหล่าซือด้วยนะครับผม เราจะมาดูกันนะครับผมนักเรียนชั้นอนุบาลสองทุกคนว่าวันนี้จางเหล่าซือนะฮะจะมีเนื้อหา อะไรมาสอนให้กับ พวกเราทุกๆคนนะครับผมเนื้อหาวันนี้แน่นอนฮะว่าเป็นสิ่งที่เราเคยเรียนกันมาแล้วนะฮะก็จะเป็นการทบทวนซ้ำความรู้เดิมให้เราสามารถออกเสียงได้ดีมากขึ้นนะครับผม สิ่งที่วันนี้เราจะไปเรียนกันนะครับคือเนื้อหาอะไรไปกันเลยครับผม สิ่งที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะฮะก็คือศัพท์ในชีวิตประจำวันนั่นเองนะฮะหรือในภาษาจีนเราจะพูดว่า日常词语อ่า日常词语คำศัพท์ในชีวิตประจำวันนั่นเองนะฮะ คำศัพท์ในชีวิตประจำวัน ที่เราซื้อจะมาสอนในเนื้อหาวันนี้จะมีคำว่าอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะครับทุกๆคนแล้วช่วยกันออกเสียงกันให้เสียงดังๆด้วยนะครับผม ตัวแรกนะครับผมก็คือคำว่ากินข้าวนะครับผม กินข้าวนะครับภาษาจีนนะฮะออกเสียงตามจางเหล่าซือเลยนะครับออกเสียงว่า吃饭吃饭吃饭ใช่ครับ吃饭แปลว่ากินข้าวนะครับผม ตัวต่อไปเลยนะครับผมคือนี่ครับผมดื่มน้ำนั่นเองนะฮะเด็กผู้ชายคนนี้ดื่มน้ำอยู่นะฮะ ดื่มน้ำภาษาจีนออกเสียงว่า喝水喝水喝水ดื่มน้ำ ตัวต่อมาเลยนะครับผมก็คืออาบน้ำนั่นเองนะฮะ อาบน้ำภาษาจีนจะพูดว่า洗澡洗澡洗澡อาบน้ำ อ่าต่อมานะครับผมก็คือแปรงฟันนั่นเองนะฮะคนเรานะตื่นนอนนักเรียนทุกคนตื่นนอนก็ต้องแปรงฟันก่อนนอนก็ต้องแปรงฟันเพื่อให้สุขภาพเรา นะฮะสุขภาพของฟันเรานั้นดีนะครับผมฉะนั้น แปรงฟันภาษาจีนออกเสียงว่า 刷牙刷牙刷牙ใช่ครับ刷牙แปลว่าแปรงฟันนั่นเองนะฮะ ตัวต่อมานะฮะก็คืออ่านหนังสือนะฮะนักเรียนทุกคนนะฮะควรจะต้องอ่านหนังสือทบทวนกันด้วยนะครับในแต่ละวันนะอย่าเล่นจนเพลินในช่วงปิดเทอมนี้นะครับ อ่านหนังสือภาษาจีนออกเสียงว่า看书看书看书อ่านหนังสือ อ่าแล้วก็ นี่ก็คือเล่นเกมนะครับผมอ่าโอเคเล่นเกมภาษาจีนจะออกเสียงว่า玩游戏玩游戏玩游戏ใช่ครับ玩游戏แปลว่าเล่นเกมนั่นเองครับ อ่านักเรียนทุกคนเมื่อสักครู่นี้นะฮะก็ออกเสียงกันได้ดีนะครับอ่าทีนี้ เรานะฮะก็จะลองมาทบทวน การออกเสียงเมื่อสักครู่นี้คำศัพท์เมื่อสักครู่นี้ในชีวิตประจำวันที่เราได้ออกเสียงตามจางเหล่าชื่อเราจะมาทบทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับผมยังไงขอให้ทุกคนนะฮะออกเสียงเสียงดังๆเหมือนเดิมอีกครั้งนะครับ ตัวแรกนะฮะกินข้าวนั่นเองกินข้าวออกเสียงว่าอย่างไรครับ กินข้าวนะฮะออกเสียงว่า 吃饭吃饭吃饭กินข้าว ต่อมานะครับดื่มน้ำพูดยังไงครับดื่มน้ำ อ่าดื่มน้ำนะครับภาษาจีนออกเสียงว่า喝水喝水喝水ดื่มน้ำ ต่อมานะครับอาบน้ำนะอาบน้ำออกเสียงว่าอย่างไรครับจำได้ไหมอาบน้ำภาษาจีนออกเสียงว่า洗澡洗澡洗澡อาบน้ำตัวต่อมานะครับแปรงฟันนะแปรงฟันภาษาจีนออกเสียงว่าอย่างไรครับนักเรียนลองคิดดูอ่าแปรงฟันภาษาจีนออกเสียงว่า刷牙刷牙刷牙อ่า刷牙แปลว่าแปรงฟันนั่นเองนะครับต่อมาตัวนี้แน่นอนอ่านหนังสือนะครับอ่านหนังสือภาษาจีนออกเสียงว่า看书看书看书อ่านหนังสือและอันสุดท้ายนะครับผมตัวนี้ก็คือเล่นเกมจำได้ไหมฮะเล่นเกมมีสามพยางค์ออกเสียงว่าอย่างไรเล่นเกมนะฮะภาษาจีนออกเสียงว่า玩游戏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 อ่า玩游戏ก็คือเล่นเกมนั่นเองนะฮะครับแล้ววันนี้นะฮะสิ่งที่ทุกคนได้เรียนมานะฮะก็เป็นการทบทวนความรู้ของเก่านะครับผมซึ่งจางเหล่าซือเชื่อว่านักเรียนทุกคนออกเสียงกันได้อย่างดีเยี่ยมทุกคนเลยนะฮะหวังว่าจะนำความรู้ในวันนี้เรื่องของคำศัพท์ในชีวิตประจำวันของเรานะฮะไปฝึกซ้อมไปออกเสียงฝึกซ้อมออกเสียงดังๆด้วยนะครับผมเพราะภาษาจีนจำเป็นที่จะต้องออกเสียงดังฟังชัดนะฮะจึงจะสื่อสารกับผู้รับสารได้อย่างถูกต้องนะครับผมซึ่งวันนี้นะฮะจางเหล่าซือก็ขอตัวลานักเรียนที่น่ารักทุกคนของจางเหล่าซือไปก่อนนะครับโอเค大家再见。